เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆค่ะ เบิ่ง ปื๊ดพี่น้องค่ะ เบิ่ง เห็ดนมหมูไหมค่ะ ปื๊ด เห็ดนมหมู เบิ่งค่ะ ดอกบักใหญ่ ปื๊ดเบิ่งค่ะ งามงาม เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่แฮง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้YENพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดกันอีกแล้วนะคะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิได้เห็ดหลายปานใดนะคะ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นและติดตามกันเลยค่ะพี่น้อง ปื๊ดพี่น้องค่ะ เบิ่ง เห็ดนมหมูไหมค่ะ ปื๊ด ดอกบักใหญ่ เบิ่งค่ะ ว้า เบิ่งค่ะ เต็มเลยพี่ ปื๊ด บักหลายค่ะ อู้ เห็ดนมหมู เบิ่งค่ะ ดอกบักใหญ่ ปื๊ด มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง เอาไป มื้อนี้ยังสิเอาไปลาบค่ะ มื้อวานยังเอาไปแกงแล้ว เบิ่งค่ะพี่น้อง สองตุ่มนี่ไหม ปื๊ด เห็ดนมหมูค่ะ บางคนอาจสิเอิ้นเห็ดจมูกหมูนะคะ แต่ว่าYENเอิ้นเห็ดนมหมู นี่ค่ะ บักหลาย เบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้หลายกว่ามื้อวานนี่ค่ะ บ่ต้องย่างไปไกลเลยค่ะ นี่อยู่แต่อยู่นี่ก็เอาหนีบ่หมดหรอกค่ะพี่น้อง มันหลายแฮง นี่ นี่ค่ะ อยู่เป็นก้อนเลยค่ะ อุ้ย มด อันใดมีมดก็บ่เอาค่ะพี่น้อง มันหลายอยู่ เฮาเลือกได้ บ่เอาค่ะ อันนี้มันมีมด นี่ นี่ ดอกงามๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง มันสิเอาไปก้อย เอาไปลาบไหมคะ เอาไปลาบแซ่บ รสชาติมันสิคือแมงกะพรุนไหมคะ กรึบกรึบกรึบแบบนั้นนะคะ มีความสุขค่ะพี่น้อง เก็บอยู่ผู้เดียว <laughs> เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆค่ะ เบิ่ง ส่ำกำปั้นเลยเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> คันเฮาบ่มีน้ำกิน เฮาก็กินมันได้นะคะพี่น้อง กินน้ำมันได้ ค่ะ เบิ่ง ปื๊ด เบิ่งค่ะ งามงาม เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกนี้น่าสิเอาบ่ได้นะคะ เอาได้แต่ดอกนี้ อุ้ย หนอน หนอนนั่น แมงนะคะ มันกินได้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เอาไปล้างออกเอาค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง มันอยู่ในซอกไม้ ต้องระวังเลยค่ะ เดี๋ยวมันมีขี้เข็บอยู่ข้างใน อันนี้มันน้อยยังก็บ่เอานะคะ เอาแต่อันนี้ไง <laughs> เบิ่งค่ะพี่น้อง แม่นหมดเลยค่ะนี่ เห็ดอันนี้แหม เสื้อมาหลายแต่ค่ะ เบิ่งค่ะ มันกรอบหลาย มันหักครึ่งเลย นี่ค่ะ แม่นหมดเลย โอ้ย อันนี้กำลังพอก้อยแซ่บๆเลยค่ะเนี่ย มันอ่อน หลายดอกค่ะพี่น้อง หลายไข่ สามดอกค่ะอันนี้ นี่ค่ะ บ่อนเนี่ยมันสิกรึบๆนะคะ บ่อนกลางๆมัน โอ้ ดอกบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งสามดอกนี้ค่ะ ดอกบักใหญ่ แสดงว่าปีนี้เห็ดสิออกหลายค่ะ ซุปีบ่ค่อยมีเห็ดอันนี้เลยค่ะ มีห่างๆ โอ้โห ดอกบักใหญ่ หลายเกินค่ะพี่น้อง อันนี้ไข่มันนะคะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มันเกิดอยู่ขอนไม้ นี่ค่ะ นี่คือจั่งเห็ดบานค่ำนะคะ พี่น้อง ยังก็สิกลับบ้านแล้วค่ะ ได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง ได้เกือบเต็มตาเลยค่ะเบิ่ง นี่ พี่น้องคะ ยังกะได้เกือบเต็มตาแล้วค่ะ ยังกะสิกลับบ้านแล้วค่ะ มันหนัก หนักแฮงค่ะนี่ เห็นไหมคะพี่น้อง หนักหนักค่ะ <laughs> มันมีแต่น้ำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ